สวัสดีครับ FC แฟนคลับช่องลุงเอกนะครับ มาครับมาครับลุงเอกเปิดร้านแล้วครับ บริเวณรอบๆร้าน สำหรับท่านใดที่ ชื่นชอบ ขนมฟาร์มเฮาส์นะครับ ทางร้านก็มีขายนะครับ นี่ โดรายากินะครับนี่มาเลยครับนี่อร่อยอร่อยช่วงนี้ลดราคานะครับ จาก 13 บาทเหลือ 12 บาทนะครับนี่ โดรายากินี่ ขนมปังทาหน้าเนยนะครับ อันนี้ 8 บาทครับ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ มาเลยครับ ชิ้นละ 8 บาท อันนี้ก็ลดราคาเหมือนกันครับนี่ จาก 17 เหลือ 16 บาทนะครับนี่ พายสับปะรดนะครับนี่ เป็นสินค้าขายดีของทางร้านนะครับโชห่วยของเราเล็กๆ แซนด์วิช two-tone เนี่ยก็อร่อยนะครับเนี่ยแซนด์วิช two-tone ไส้นมเนยและไส้สตรอเบอรี่นะครับ 13 บาทนะครับ ก่อนไปทำงานหรือก่อนจะ อันนี้ไม่มีเวลาทานข้าวเช้านี่ก็จัดไปนะครับ อร่อย โอ้อันนี้ของชอบลุงเอกเลยครับเนี่ย อันนี้ เค้กกล้วยหอมช็อกโกแลต ชิพนะครับ ตื่นเช้ามาก็ถ้าไม่มีเวลากินข้าวก็กินขนมก่อนนะครับเนี่ยเอาอยู่ครับเนี่ย กลางวันนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็เลยนะครับ ขนมปังกรอบอบเนยนะครับ กลางวันนี้ลุงเอกกินประจำนะครับ ชอบมาก ตอนนี้ก็ชอบครับถ้าเป็นมินิปังกรอบ ปังกรอบนมเนยน้ำตาลเนี่ยอันนี้ก็อร่อยครับพี่น้อง FC แฟนคลับ จัดไปนะครับ จัดไปตอนเช้ากินอะไรบ้างนะครับ ถ้าไม่มีเวลากินข้าวนี่ก็นี่เลยครับ ขนมพวกนี้ช่วยได้นะครับฟาร์มเฮาส์นี่เอาอยู่ มีจะเป็นพวกคุกกี้พวกอะไรที่ชอบนะครับ ก็มาเลยนะครับ ที่ร้านลุงเอกมีขาย นี่ครับ อันนี้ไส้สับปะรด อันนี้ 18 บาทนะครับ เอาอยู่ครับ เอาอยู่ อิ่มคุ้มเต็มคำ นะครับ ถ้าใครไม่ชอบเนี่ยก็นี่เลยครับ ของแท้แน่นอนครับ ยูโรเค้กครับเนี่ย เป็นไส้ที่ลุงเอกชอบมากไอ้ แล้วก็ไส้กล้วย ที่ลุงเอกชอบนะครับ ไส้กล้วย แล้วก็ไส้คัสตาร์ดอีกหนึ่ง ที่ชื่นชอบจริงนะครับ เอลซี่ก็เอาอยู่นะครับเอลซี่ก็มีขายนะครับ ที่บ้านลุงเอกนะครับ หรือจะเป็นเครื่องดื่มครับในตู้ครับพี่น้อง มีเครื่องดื่มหลากหลายให้พี่น้องได้กินนะครับ ได้ดื่มดับกระหายกันนะครับ ช่วงนี้ก็อากาศเย็น อากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็ฝาก FC แฟนคลับดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ลุงเอกรักและเป็นห่วงกันทุกคนครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องตู้แช่นะครับเนี่ยสวิตช์เปิดเครื่องตู้แช่ พร้อมทำงานครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย ฝนตก พี่น้องสิตากข้าวตากหยังก็ตากลำบากครับ ตากไปแล้วก็เปียกฝนเปียกหยังก็ธรรมดาครับ สู้ๆกันเลยครับพี่น้อง ชีวิตต้องสู้ ชีวิตต้องดิ้นรนครับ ต้องมีความขยัน ต้องมีความอดทน ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกินนะครับ ถึงจะเหนื่อยกายแต่สบายใจก็จัดไปครับ แต่ถ้าเราไม่ทำงานเลยมันก็เหนื่อย สบายกายแต่เหนื่อยใจนะครับ ก็ได้อย่างเสียอย่างก็สู้ๆครับ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสู้ชีวิตต่อไปครับ สู้ๆครับ